สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจมอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็วันหยุดนะ ก็เลยจะพาทุกคนมาปลูกผักนะคะ เพราะว่าที่ฟินแลนด์อะเริ่มเข้า summer แล้วนะทุกคนแต่ว่าอากาศมันก็ยังเย็นอยู่นะคะ เจมก็เลยจะมาลองปลูกผักนะ วันนี้ก็จะมาปลูกเอ่อเป็นผักชีเนาะผักชีลาวหรือว่าผักผักชีฝรั่งบ้านเราเนี่ยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามารอรอดูกันนะว่าหลังจากที่เจมปลูกไปแล้วอ่ะเขาจะเกิดไหมนะทุกคนเพราะว่าอากาศมันเย็นมากนะ ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยววันนี้เราก็มาเตรียมดินแล้วเราก็จะเอาเม็ดเขาลงนะคะ อึบอึบเอาลงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูเมล็ดก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ ชี นี่นะคะทุกคนก็จะมีผักชีลาวนะ เป็นผักชีลาวแล้วก็จะเป็นอ่าขึ้นช่ายนะคะเจมก็จะแบ่งปลูกครึ่งนึงเนาะเดี๋ยวเรามารอดูว่าเขาจะเกิดไหมนะ เพราะว่าเจมอะเคยลองปลูกหลายครั้งแล้วนะทุกคน แต่ว่าปลูกในบ้านอะแต่ว่าเขาไม่เกิดนะเขาเกิดแหละไอเมล็ดมันอะงอก แต่ว่ามันไม่โตนะคะทุกคน โอ้ยลมแรงมาก นะ ลมแรงมากเลย ลองวางดูนะคะ ปลูกเหมือนปลูกบ้านที่บ้านเราแหละ แต่ว่าเรา รอดูว่ามันจะเกิดไหม เจมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะทุกคนเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเนาะเจมดูเอ่อเฟซบุ๊กเนาะเฟซบุ๊ก ทีเนี้ยมันมีพี่ เอ่อในในในกลุ่มที่ว่าเขาอยู่ที่ฟินแลนด์นะคะเขาไปเก็บผักเสี้ยนฝรั่งเนาะทุกคน ผักเสี้ยนฝรั่งที่ว่าเขาจะเอามามาดองเนาะ นั่นแหละเมื่อวานอ่ะเจมก็เลยไปเดินตามหา ก็ไปเดินแบบว่าใกล้ๆแถวๆบ้านนี่แหละเผื่อแบบจะเจออะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้ปรากฏว่านะเมื่อวานเจมก็ไปเจอ เป็นลักษณะมันคล้ายๆกันกับผักเสี้ยนนี่แหละ เจมก็เลย ก็เลยไปเก็บนะคะทุกคน ปรากฏว่ามันเป็นตำแยทุกคน มันเป็นตำแยฝรั่งนะคะ คือพอจะไปจับเงี้ย พอไปเด็ดยอดมันอะมันมีเหมือนคล้ายๆเป็นขนอะเป็นขนแบบมามาปักมาที่มือเรานะทุกคน แล้วแบบมือก็บวมนะคะ เป็นผื่นเนาะ อาการมันก็จะแบบแสบๆคันๆนะเนาะ สำหรับใครที่แบบอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ แล้วอยากไปเก็บผักเสี้ยนฝรั่งเนาะ ก็แบบดูดีๆนะทุกคน บางทีอะอาจจะเจอแบบตำแยแบบเจมก็ได้นะ ตำแยฝรั่งนะคะ คือแบบเป็นลักษณะใบอ่ะมันจะคล้ายๆกันนะ แต่ว่าผักเสี้ยนอ่ะรู้สึกเหมือนว่าใบเขาจะแบบ ใหญ่กว่านะคะ แล้วก็ที่ต้นเขาจะมีดอกสีขาวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตำแยคือต้นเขาจะเล็กแล้วก็จะไม่มีดอกนะทุกคน ถ้าใครจะไปเก็บกินก็ ก็ ก็ดูดีๆก่อนนะ หมดละ นะคะ เดี๋ยวหลังจากปลูกผักเสร็จนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเจมจะพาไปเก็บผักกลุ่มนะ ผักกลุ่มฝรั่งนะคะ ก็คือช่วงนี้เขาเริ่มบานเยอะแล้วนะ หลังจากที่เจมเก็บไปอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เจมเก็บไปแบบเขายังบานน้อยอยู่นะคะ วันนี้ก็ บานเยอะแล้ว เดี๋ยวปลูกผักเสร็จเดี๋ยวเจมจะพาไปเก็บผักกลุ่มฝรั่งนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยว เจมเอาหอมลงด้วยนะ อันนี้เป็นหอมนะคะ หวานผสมผสมกันไปเลยนะทุกคน เดี๋ยวถ้าเขาเกิดเดี๋ยวเขาก็เกิดเองแหละ โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วเจมก็จะไปเอาฟางนะคะ มาวางไว้นะ วางทับไว้นะคะ แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ทุกคนว่าหนึ่งอาทิตย์นะเขาจะงอกไหมนะทุกคนไปเดี๋ยวตอนนี้เจมจะพาไปเก็บผักกลุ่มก่อนนะคะ นี่นะคะก็เป็นแปลงหอมที่เจมปลูกไว้ตอนนั้นนะคะ ทุกคนที่เจมทำคลิปปลูกหอมเนาะ เดี๋ยวเจมจะพามาดูว่าทำไมหอมเจมถึงไม่เกิด อาจจะเพราะอากาศมันเย็นนะเจมว่าทุกคน เดี๋ยวเจมจะดูว่า นี่นะเห็นไหมคะ เดี๋ยวลองเอาขึ้นมาดูว่า เขามีรากโผล่ไหม เอออ๋อ หัวเขาก็ไม่ได้เน่านะคะทุกคน กำลังมีรากโผล่ขึ้นมา เอาลงกลับไปไว้ที่เดิม ดูสิ ไม่โผล่เลยนะ เจมคิดว่าน่าจะเพราะอากาศมันเย็นนะคะทุกคน เขาก็เลยน่าจะแบบว่าโตช้านะ ฝั่งนี้ อันนี้อีกแปลงหนึ่ง ก็ยังไม่เกิดนะคะ ป่ะ เดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูผักกลุ่มนะคะ ผักกลุ่มที่อาทิตย์ที่แล้วที่เจมเก็บ เก็บไปดองนะทุกคน วันนี้เขาบานเยอะแล้วนะคะ ใครอยากได้ก็มาเลยนะ มาเก็บที่บ้านเจมได้เลยนะคะ กำลังบานเยอะเลยนะคะ มีอยู่ต้นเดียวอยู่ข้างบ้านเลย <laughs> อุปกรณ์ อุปกรณ์เก็บ ให้ดู เขาบานเยอะแล้วนะ ถ้าเราไม่เก็บนะคะ อาทิตย์หน้าเขาก็ จากที่เขาบานอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะเริ่มผลิใบแล้วนะคะ ก็จะไม่มีดอกให้เรากินแล้วนะทุกคน ดูบานหมดแล้วนะคะ อาทิตย์หน้าเขาก็จะเป็นใบแล้วนะ ถ้าเราไม่เก็บอ่ะ ดูเยอะมาก แต่ว่าสูง วันนี้เจมก็จะเก็บ แต่ว่าครั้งที่แล้วเจมเอาไปดองนะคะ ครั้งนี้เจมก็จะ เก็บแล้วก็จะเอาไปต้มนะคะ ต้มหรือว่าลวกก็ได้ ลวกกินกับน้ำพริกดูสิ เห็นไหม เขากำลังจะออกใบแล้วนะทุกคน ถ้ามันเป็นใบแบบนี้เราก็กินไม่ได้นะคะ ก็เก็บ เก็บเอาที่มันดอก ดูสิ โหดีนะเนี่ย ลงมาดู วันหยุดก็เลยลงมาดู เพราะว่าปกติจะไม่ค่อยออก นอกบ้าน ถ้าเรามาเก็บไม่ทันอ่ะ เขาก็จะเป็นใบเลยนะทุกคน มา เอาตะกร้าก่อน วันนี้คงไม่ต้องใช้บันไดนะคะ ต้นฟางสิงโต ออกดอกแล้ว มาเก็บกันต่อ อึ๊บ อาทิตย์ที่แล้วตอนเจมมาเก็บอ่ะเขายังบานแบบว่า ยังบานไม่เยอะ ตอนนี้บานหมดแล้วอ่ะ โอ้ย สวยมาก เอาไปต้มนะคะ เอาไปต้มเนาะหรือว่าเอาไปลวกก็ได้ ลวกแล้วก็ กินกับน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยอร่อยมาก แต่ว่าถ้าใครชอบดองก็เอาไปดองได้นะคะ แต่เจมอะเคยเอาไปดองแล้วเนาะแล้วก็เอาไปดองแล้วก็เอ่อกับเอาไปต้มนะเจมคิดว่าเอาไปต้มอะอร่อยกว่านะคะ ทุกคน เจมชอบแบบเอาไปต้มแล้วก็กินกับน้ำพริกนะคะ ไปเก็บต่อ มาทุกคน เดี๋ยวเรามาดูอันนี้นะคะ ต้นแอปเปิลนะ คือเขากำลังกำลังผลิใบเลยนะ อาทิตย์หน้านะคะ น่าจะแบบออกเยอะกว่านี้น่าจะเริ่มมีดอกแล้วนะคะ เดือนหน้าเราก็จะเริ่มเห็นลูกแอปเปิลกันแล้ว ดู เยอะเลยอะ ให้ดูบรรยากาศวันนี้อากาศดีมาก จะพาไปเก็บเห็ดก็ เอ่อไปเก็บเจมก็ไม่รู้นะว่าเห็ดอ่ะมันอยู่แบบแถวไหนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือเจมไปเก็บเจมไม่เคยเห็นเห็ดเลยนะคะ เห็นแบบหลายๆคนเขาไปเก็บกันเขาก็ได้กันเยอะมากนะเห็ดสมองอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเวลาเจมไปหาเจมไม่เคยเจอเห็ดเลยนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนนะ สำหรับใครเข้ามาชมคลิปนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามให้เจมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เจมด้วยนะคะ เจมก็จะพยายามทำคลิปเนาะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะคะที่ที่ฟินแลนด์นะให้ทุกคนได้ได้ดูนะคะ การใช้ชีวิตเนาะว่าที่ฟินแลนด์เป็นยังไงบ้างนะคะ ใช้ชีวิตยังไงแตกต่างจากที่ประเทศไทยเราไหมแล้วก็จะพยายามอัปเดตข่าวคราวนะคะ เรื่อง การทำงานวีซ่าหรือว่าอะไรที่แบบข่าวเกี่ยวกับประเทศฟินแลนด์ให้ทุกคนได้รู้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมนะกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจมด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย